สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ นายภานุพงศ์ศรีวรกุล ได้นำบุคลากรกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ เคารพธงชาติ เพื่อปลูกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ วันที่ ห้าถึงแปด มกราคม นายภานุพงศ์ศรีวรกุล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้ร่วมลงพื้นที่สนับสนุนการดำเนินงานของหัวหน้าผู้ตรวจราชการ กระทรวงศึกษาธิการ ณ สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลย เขตตรวจราชการที่ สิบ วันที่ เก้า มกราคม กศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ดำเนินการจัดพิธี ลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา วันที่ สิบสี่ มกราคม บุคลากรกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมสนับสนุนของขวัญของรางวัล ในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเทศบาลตำบลตองโขบ องค์การบริหารส่วนตำบลแมดนาท่ม และโรงเรียนบ้านเหล่าลาดวิทยา ตำบลเหล่าโพนค้อ วันที่ สิบหก มกราคม บุคลากรกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนร่มเกล้า โดยนายภานุพงศ์ศรีวรกุล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้รับเกียรติบัตรด้านบริหารสถานศึกษาดีเด่น นายอานนท์พลชัย และนางสุดารัตน์สิงหพล ได้รับเกียรติบัตรด้านครูผู้อุทิศตนเพื่อวิชาดีเด่น เนื่องในวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม บุคลากรกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ จัดโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล บ้านโพนค้อ ตำบลเหล่าโพนค้อ อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ สิบแปด มกราคม จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ณ ตำบลด่านม่วงคำ อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ สิบเก้า มกราคม จัดโครงการกศน.ส่งเสริม พัฒนาทักษะชีวิต จากแม่จากเด็ก เกิดจากโรค เอ็น ซี ดี เอส ณ ตำบลแม่นาท่ม อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ ยี่สิบ มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะกรรมการประกวดกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่น ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรชุมชน ภูไทยห้วยหีบ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ และบุคลากรจำนวน ห้า คน เข้ารับเสด็จ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา ณ พิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุมป้าไทย ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ เข้าร่วมประชุมเพื่อจัดทำประมาณการภัยคุกคาม ความมั่นคงของอำเภอตำบล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุม อำเภอโคกศรีสุพรรณ และได้เข้ามอบกระเช้าของขวัญปีใหม่ ให้กับนายออมสินคำมุก นายอำเภอโคกศรีสุพรรณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญประทายข้าวเปลือก เพื่อการศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนคอกนิกไทย ตำบลแม่นาท่ม อำเภอโคกศรีสุพรรณ ช่วงเดือนมกราคม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ ได้นิเทศติดตามงาน การจัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป และกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ของทั้ง สี่ ตำบล กศน.อำเภอโคกศรีสุพรรณ